สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Ender Lily นะครับผมก็เป็นเกมแนวSide Scrolling นะฮะ ก็เหมือนกับเกมล่าสุดที่ผมเพิ่งเล่นไปนะก็คือเกม The Darkest Tale นะครับพอดีว่าผมรู้สึกว่าเล่นเกมแนวนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ <laughs> พอดีว่าตอนแรกตอนเด็กๆมีปมกับเกม Rockman มากเลยเกมแนวแบบมุมมองมองข้างอะไรเงี้ยเป็นเกมแนวแบบเดินยิงอะไรเงี้ยรู้สึกแบบไม่ค่อยถูกชะตาด้วยก็เลยรู้สึกแบบไม่ได้หาเกมแนวนี้เล่นนะครับ แต่ล่าสุดไปเล่นเกมพี่หมีมานะ ก็รู้สึกว่าสนุกดีเหมือนกันนะฮะ ก็เลยไปหาเกมแนวนี้เล่นเพิ่มเติมนะ แล้วก็บังเอิญไปเจอเกมนี้เข้านะครับ แล้วก็บังเอิญรอบ2ก็คือเกมนี้มีโหมดภาษาไทยด้วยนะครับผมนะ ก็จากเจ้าเดิมเลยนะครับจากเพจไม่พร้อมไม่แจกนะครับผมนะครับ จากเพจเดียวกันกับที่แปล The Darkest Tale เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับ mod ดีๆอย่างนี้นะครับ เกมนี้นะผมลองเข้าไปเล่นดูนิดนึงแล้วนะครับเกมตัวเกมอาจจะดูหม่นๆนิดนึง <laughs> คือเพลงคือแบบเศร้านำร่องมาเลยตอนนี้นะ แต่น่าจะทรงความยากคล้ายๆกับ Dark Souls นั่นแหละแต่เป็นรูปแบบของเกม Side Scrolling นะครับ อันนี้ก็โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรากดเข้าไปเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่านะฮะ อันนี้ save แรกไป มาแล้วเร็วมาก อุ้ยอันนี้คือน้องลิลลี่เราใช่ไหมเพราะว่าตัวเกมมันชื่อ Ender Lily นะฮะ อันนี้น่าจะน้องลิลลี่เราน้องหัวขาวเรา ดูเหมือนว่าเจ้าจะตื่นแล้วนะ และร่างของเจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม อันนี้เป็นน้องไฟวิญญาณแดงๆพูดนะฮะ อุ้ยน้องดูกลัวๆด้วยอ่ะ อันนี้ข้าทำให้เจ้ากลัวใช่ไหม อุ้ยน้องพยักหน้าด้วยข้ากลายเป็นแบบนี้ก็เพราะว่านักบวชหญิงคนนั้นน่ะ เจ้าจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในดินแดนแห่งนี้น่ะ อุ้ยน้องตัวสั่นด้วยฮะ แล้วก็บอกว่าจำไม่ได้ เจ้าสูญเสียความทรงจำด้วยสินะ เราต้องออกไปจากที่นี่กันก่อน ส่วนโลกภายนอกน่ะจะเป็นแบบไหน เจ้าดูด้วยตาตัวเองดีกว่า อุ้ยน้องพยักหน้าครับอุ้ยมาแล้วฮะ ตรงนี้ก็มีอะไรเอ่ย ชึบ อันนี้อ่าน คำจารึกรูปปั้นหินนะฮะ รูปปั้นหินที่คล้ายคลึงกับนักบวชขาว คำจารึกด้านล่างรูปปั้นที่มีสภาพดี อ่านได้ว่านักบวชหญิงแห่งรุ่งอรุณ รูปปั้นที่ถูกทำลายดูเหมือนจะเป็นหนึ่งในนักบวชหญิงแห่งสายลม อ๋อมีหลายธาตุด้วยเหรอ อันนี้ยังเปิดไม่ได้นี่ถูกล็อกไว้นะฮะ ตอนนี้เราต้องไปตามหาความจริงกันฮะ เหมือนน้องลิลลี่เขาจะเพิ่งตื่นมาจากตรงนี้นะฮะ แล้วก็ความจำเสื่อม แล้วก็เหมือนน้องเขายังจะจำอะไรไม่ได้นะตอนนี้ คือน้องน่ารักมากเลยอ่ะดูดิ โอเค ไปลุยกันเลย อันนี้โชว์ถึงจะเล่นไปแล้วแต่ว่าเล่นไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะอันนี้ แล้วตอนนั้นก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ด้วย <laughs> ตอนที่เล่นนะ ก็เลยยังไม่ค่อยรู้เรื่อง อัศวินเงาพูดนะ ไม่ต้องกลัว ใช้พลังของข้าให้เป็นเหมือนของเจ้า เจ้าจะผ่านทุกอุปสรรคไปได้แน่ กด X เพื่อโจมตี เป็นตัวอะไรสลามหรือตัวอะไรก็ไม่รู้แหละ อันนี้ ฟัน โชโชโชคุยโคตรเท่ ตอนนี้ฟันติดต่อกันได้3ฮิตนะ เอ้ย อันนี้เป็นประตู let's go เข้าไปเลย โอเค ที่ไหนครับเนี่ย เหมือนมาที่ใหม่เลยอ่ะ อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย โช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  โอเค เกมที่ผมลองเล่นไปค่อนข้างจะสนุกอยู่นะถึงผมจะไม่ค่อยถนัดเกมแนวนี้ก็เถอะอย่างที่พูดไปนะแต่ว่า <laughs> กด RT เพื่อหลบหลีกนะแต่ว่าพอได้เล่นเกมไอ้ The Darkest Tale ไปก็รู้สึกว่ามันสนุกดีก็เลยอยากหาเกมแนวนี้ก็เลยอยากหาเกมแนวนี้เล่นนะอย่างที่บอกไป โชะโชะโชะโอเค ชึบ โอ้ยน้องกระโดดไม่ถึง <laughs> กระโดดไงวะโอเคอึ๊บโอ้โหยเอ้ยเดี๋ยวกระโดดไม่ถึงน้องต้องกระโดดกระโดดกระโดดดีๆก่อน เฮ้ยมันจึ๊บโอเค โชะโชะฟันข้ามตรงนี้ได้โชะโชะโอเค อ้าจะเฮ้ยเฮ้ยกดผิดอะไปกดกระโดดเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องกดกิ้งโอเค กดกิ้งมันต้องกด RT นะผมไปกดกระโดดเมื่อกี้กดผิด เฮ้ยอุ้ยเกือบไปแล้ว นี่อันนี้มีอะไรให้อ่านด้วยอธิษฐานคืออะไรอะจดหมายของเอเลนนะฮะซีกริต ข้าต้องการให้เจ้านำเครื่องรางไปให้กับนักบวชขาวมันเป็นสร้อยคอที่ข้ามอบให้กับนักบวชทุกคนแต่ข้าได้ประสานพรลงไปด้วยข้าแน่ใจว่ามันจะปกป้องเธอจากภัยคุกคามของหายนะนี้นะแม้ว่าการปกป้องนี้จะสามารถเสื่อมสลายไปได้ก็ตามแต่ก็มีแค่นักบวชขาวที่ทำให้มันกลับมาได้ข้าไว้ใจให้เจ้าจัดการเรื่องนี้นะจากเอเลน นักบวชขาวเหรอเราเป็นนักบวชขาวหรือเปล่า LB คำอธิษฐานนะก็คือ นี่กดฮิวนั่นเอง อันนี้เปิดเมนูใช่ไหม เปิดเมนูตอนนี้เรายังไม่มีอะไรใช่ไหมนับเวลาเล่นด้วยนะแล้วก็บอกด้วยว่าเราอยู่บทที่เท่าไหร่เลเวลโอ้โหมีเลเวลถึงเลเวล100เลยเหรอ อันนี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันคำสาปร้ายประสบการณ์การโจมตีพลังของการอธิษฐานตอนนี้อธิษฐานได้3ครั้งนะฮะการอธิษฐานก็คือเป็นการเพิ่มเลือดนั่นแหละนะฮะ อุ้ยอันนี้อะไรอะเก็บเครื่องราง เศษเครื่องรางเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด5หน่วยอุ้ยเพิ่มเลยเหรอ5หน่วยเศษผลึกของสร้อยคอที่ถูกสวมใส่โดยนักบวชขาวแม้จะเป็นเพียงเศษเล็กๆแต่ก็ยังคงส่องแสงสว่างอยู่เอ้ยนี่ไงพลังชีวิตเมื่อกี้เป็น100ตอนนี้เพิ่มมาอีก5หน่วยนะฮะเป็น105โอเค อย่างน้อยมีเพิ่มขึ้นมาก็ถือว่าอุ่นใจนะฮะ มาเลยเอ้ยจบหลบ นี่เป็นเกมแนว Dark Souls แต่น้องไม่ได้กิ้งนะฮะน้องกระโจน <laughs> คือถ้ากระโจนน้องค่อนข้างจะน่ารักเลยนะดูดิ อย่างกับหนูแฮมสเตอร์นี่อันนี้เป็นจุดเหมือนเป็นจุด bonfire แล้วเอ้ยอันนี้อ่านได้นะเนี่ยคืออะไรอะ คำสาปร้าย1นะฮะ เมื่อจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณของผู้พิทักษ์ทรมานจากคำสาปร้ายถูกครอบงำเชื้อร้ายจะกระจายไปทั่วร่างกายทำให้ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงและมีเนื้อเยื่อที่เป็นอมตะเมื่อเวลาผ่านไปการควบคุมทางจิตใจและร่างกายจะสูญสิ้นร่างกายจะถูกขับเคลื่อนด้วยความเกลียดชังและความเกรี้ยวโกรธที่บ้าคลั่ง อุ้ยมันใช่ไอ้ตัวสีดำๆเมื่อกี้ไหมที่มันไล่กระทืบเราอยู่อะเป็นเหมือนซอมบี้อะไรอย่างงี้ป่ะนี่พักผ่อนเป็นจุดบอนไฟใช่ไหมการใช้งานที่พักจะฟื้นฟูพลังชีวิตนะฮะจำนวนการใช้งานวิญญาณและการอธิษฐานและทำการเซฟได้คุณสามารถใช้โหมดความทรงจำที่แปดเปื้อนได้แล้วคุณสามารถกลับไปดูฉากวิดีโอหลังจากการต่อสู้ได้ ฉากวิดีโออย่างนั้นเหรอ นี่เหรอ อุ้ยนี่ไง เฮ้ยตอนนี้ผมยังไม่ได้มาดูนะฮะตอนเล่นรอบแรกผมไม่ได้มาดู ว้าว อันนี้น่าจะเป็นเมืองตอนก่อนยังไม่ล่มสลายแน่ๆเลย นี่ไงน้องลิลลี่เรา แล้วนี่ก็เป็นตอนล่มสลายไปแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ อันนี้ เพราะว่าน้องสูญเสียความทรงจำไปด้วยอันนี้ อันนี้คือดอกลิลลี่ใช่ไหม ตามชื่อน้อง อันนี้คุณแม่น้องเหรอ อ้าว โอ้โห เละเทะเลย โอ้โห รู้สึกได้เลยว่าเกมนี้แม่งเศร้าแน่นอนเลย <laughs> คือไม่อยากเล่นจนจบเลยเอาจริงๆ ยิ่งเป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะ มีตัวละครที่แบบว่าเหมือนเราเป็นผู้พิทักษ์แล้วก็มีตัวละครที่แบบว่าที่เราต้องดูแลอะไรเงี้ยก็คือน้องลิลลี่ใช่ไหม กลัวตอนจบแล้วน้องลิลลี่เป็นอะไรจังเลยวะ อันนี้กูมโนมะเนี่ย <laughs> อันนี้มโนไปก่อนเลยคือไม่รู้นะว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะ แต่ว่ากลัวเพราะว่าโทนเกมกับเสียงเพลงมันดูเศร้ามากเลยอ่ะ อันนี้ขอดู อันนี้ดูได้ไหมอ้าว อันนี้ดูไม่ได้ <laughs> การเริ่มต้นไม่รู้เหมือนกันทำไมดูไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร เซฟเกมครับผม ไป ลุยกันต่อ เฮ้ย อันนี้เข้าไป โอเค คำสาปร้าย2นะฮะ แม้ว่าบางคนจะยังคงมีสติสัมปชัญญะอยู่หลังจากที่ถูกครอบงำไปแล้ว แต่มันก็ไม่ใช่ความโชคดีหรือการรอดพ้นหรอกนะ มันเป็นความเจ็บปวดและทรมานที่ไม่รู้จบ มีเพียงปาฏิหาริย์ของนักบวชขาวเท่านั้น ที่เป็นการรอดพ้นเพียงอย่างเดียวสำหรับผู้ที่ถูกสาปด้วยความเจ็บป่วยที่เลวร้ายนี้ นักบวชขาวนี่คือเราหรือเปล่าวะ คือน้องขาวจั๊วเลยอ่ะ เนี่ยคือมีแสงขาวๆ มีออร่าขาวๆด้วยนะ ถ้าสังเกตดูดีๆ ถ้าน้องเป็นนักบวชขาวจริงๆ คือน้องก็สามารถชำระคนพวกนี้ได้เหรอ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วอัศวินที่อยู่กับเรานี่คือเขาก็เป็นคำสาปด้วยหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้อะไรเลย อันนี้ต้องไปหาความจริงกันเพิ่มนะฮะ แต่รู้แค่ว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ คุณอัศวินเขาอาจจะเป็นแค่ภูตก็ได้นะ เป็นภูตตัวแดงๆที่ลอยบินลอยตามเราเนี่ย เฮ้ย ทำอะไร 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 โชะ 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 อะไร จึ๊บ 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 เฮ้ย ฟันได้แค่3ที อันนี้ เอ้า โดนฟันไปทีนึง โอ้โห เฮ้ย เสียเลือดเลย เสียเลือดไป8หน่วย ไม่เป็นไร ลดไปนิดนึง กระโดดมา นี่ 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 ทำอะไร โจะ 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 โอเค เราต้องคอยดูตรง minimap ข้างบน ขวาบนด้วยนะฮะ เพราะว่ามันจะมีจุดแดงๆบอกอยู่อ่ะ เผื่อมันแบบว่ามีพื้นที่ลับ แต่เท่าที่ผมเล่นตอนแรกผมก็ยังไม่เจอนะ โอเค จึ๊บ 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 เฮ้ย ทำไมไม่ถึง โอเค อีกทีเดียว ไม่เอา ไม่เอา เราเอา save ดีกว่า เราไม่อยากให้น้องบาดเจ็บ ถ้าเป็นไปได้ <laughs> ด้วย skill play ของเราแล้วด้วยนะ อันนี้ เฮ้ย อันนี้ต้องกลิ้งข้ามข้างหลัง กลิ้งโอ้ย กลิ้งไปตีข้างหลัง โชะโชะโอเค อันนี้ต้องกลิ้งไปตีข้างหลัง นี่ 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 เอ้ย อะไรจะฟันอะไรเพื่อน นี่แน่ โชะเฮ้ย โอ้เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลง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  อุ้ย เกือบไปแล้ว ฟันประตู อันนี้ฟันได้ไหมไม่ได้ เอาอีกแล้วตัวนี้มันจะวิ่งเข้ามาซวบเราไหม โชะ ไม่ได้แดกหรอกเพื่อนบอกเลยนะ อันนี้เป็น โอเค อันนี้เป็นประตูนะ เปิดไม่ได้ เราต้องลงไปเปิดข้างล่าง นี่ อ้าว โอเค กดผิด โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดประตูตรงนี้ก่อน เราจะเจอกับ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า เฮ้ย อย่าเพิ่ง เดี๋ยวก่อน ชดโตมัตตะ เฮ้ย ทำอะไรเพื่อน เฮ้ย ไม่ได้แดกหรอกนะ ทำอะไร โชะโชะเฮ้ย ทำอะไร ทำอะไร ฮันแน่ ฮันแน่ เฮ้ย โอ้ย มันโดนตัวไม่ได้เหรอ โอ้โห มันกลิ้งผ่านตัวไม่ได้เลย ผมเพิ่งรู้ อันนี้ เก็บเศษเครื่องราง โอเค ได้พลังชีวิตเพิ่มมาอีก5หน่วยฮะ เยี่ยมยอดไปเลย เออ มันกลิ้งผ่านไอตัวเมื่อกี้ไม่ได้เหรอ ผมเพิ่งรู้ กลิ้งไม่ได้จริงอะเอาก็กลิ้งผ่านได้นี่หว่า แสดงว่าเมื่อกี้ผมอาจจะโดนโจมตีก่อนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ว่าจ่อ โจะ อัศวินเงา นี่คงเป็นทางกลับไปนะ ชึบ โอเค แล้วเราก็ไปข้างหน้า เพราะประตูข้างหน้ามันเปิดแล้ว นี่ไม่ได้แดกหรอกเพื่อน โชะโชะโชะ หนึ่ง สอง เฮ้ย เราตีแค่2ครั้งก็ตายแล้วนี่ เฮ้ย level up แล้วฮะ อันนี้ อ่าน อันนี้คืออะไรอะ พระคัมภีร์ขาว1นะฮะ พาหะของคำสาปร้ายปรากฏตัวขึ้นจากดินแดนที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ และได้นำพาสิ่งเลวร้ายมายังดินแดนสุดท้าย ว่ากันว่ามันคือความโกรธแค้นของคนสมัยโบราณ มันเป็นคำสาปที่ทำให้ผู้คนเสียสติ เปลี่ยนผู้คนให้กลายเป็นสัตว์ประหลาด บรรดาผู้ที่เป็นพาหะของคำสาปร้ายนี้ถูกเรียกว่าผู้ต้องสาป ไม่ได้เรียกว่าซอมบี้ใช่ไหมเรียกว่าผู้ต้องสาปเหรอ เหมือนเขาจะคอยเล่าเรื่องไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้เฮ้ยอันนี้ถ้าจำไม่ผิดผมยังกระโดดขึ้นไปเอาไม่ได้อะไม่รู้เหมือนกันว่าผู้แปดเปื้อนคำสาปร้ายไม่มีวันตาย เราเรียกสิ่งชีวิตเลวร้ายนี้ว่าผู้ต้องสาป โอเค นี่ก็เป็นที่พักจุดบอนไฟ ฉากอย่างนี้คุณผู้ชมคงรู้นะครับว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เราจะเจอบอสตัวแรกยังไงล่ะฮะ คุณผู้ชมครับ เตรียมใจไว้เลย อันนี้ มาแล้ว ที่นี่เต็มไปด้วยคำสาปร้าย ระวังให้ดีล่ะ เพื่อปกป้องเธอ ข้าต้องทำลาย ทำลาย ทำลาย เอา ปกป้องที่ว่านี่ใครปกป้องใครปกป้องนักบวชหญิงเหรอนักบวชขาวอะไรป่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน โชะโชะ เฮ้ยโชะโอ้โหโอ้ยโดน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 โชะโชะอะไรอะไรอะไร ผู้พิทักษ์ซีกริต เอสซีกริตนี่ เฮ้ยผิดโอ้ยกิ้งไปผิดทางแม่งเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่อยๆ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 ต้องดู pattern มันก่อนโชะโชะ โชะเอาคุ้มเอาคุ้ม โชะโชะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน stamina มันจะหมดแล้วฮะอันนี้โชะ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 โอเคครึ่งหลอดครึ่งหลอดแล้ว ผู้พิทักษ์ซีกริต ว่าไงเพื่อน โจะโจะ ฟันหนึ่ง สองโอ้ยเดี๋ยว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  โอเค ใกล้แล้ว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ยไม่โดนไม่โดนแม่งเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อะไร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 ฮะฮะฮะทำอะไรทำอะไรทำอะไรมีเฟสสองอะดีกูรู้ <laughs> กูรู้ โอ้โหนี่ไม่ใช่นี่เป็นผู้พิทักษ์หรือนี่ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว ไว้ โอ้โหตัวโคตรใหญ่โคตรอสูรกายโคตรมนุษย์ยูร้าย แม่งเอ้ยเดี๋ยวก่อนอุ้ยโอ้โหผีแม่ชีปีศาจแม่ชีโคตรน่ากลัว โอ้โหร่างเดิมก็สวยอยู่แล้วแม่งเอ้ย <laughs> ร่างนี้กูรับไม่ได้ อุ้ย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  โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยชดโตมัตตะ เรียบร้อยปัดเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหกูกิ้งผิดทาง มันต้องกิ้งสวนเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนนะ ชึบเอาไปหนึ่งฮิตสองสามกูแถมเบิ้ลเบิ้ลเอ้ยเดี๋ยวก่อน โชะ ทำอะไรเฮ้ยมัน stun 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 โชะโชะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยไม่โดนโอ้โหอุตส่าห์จะ skill จากที่สูง เฮ้ยแกไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่เลือดเหลือแกเหลือนิดเดียวแล้วนะบอกเลยนะ เรียบร้อย เฮ้ยได้อยู่ฮะโดนตีไปสองที แล้วก็นี้สลายไปเลยข้าควรจะปกป้องท่าน อ้าว ปกป้องที่ว่านี่หมายถึงเราเหรอ อ๋อ ข้าเคารพนักบวชขาวแห่งน้ำพุ ท่านคือความหวังเดียวที่จะเอาชนะคำสาปร้ายชั่วนิรันดร์นี้ ความแน่วแน่และรอยยิ้มของท่านเป็นดั่งแสงสว่างที่จุดประกายผู้คน จดหมายจากพี่สาวของข้าทำให้ข้ารู้ว่าท่านนักบวชหญิงมีสุขภาพที่ย่ำแย่ ดูเหมือนว่าการชำระล้างเป็นภาระที่หนักเกินไปสำหรับท่าน ข้าไม่สามารถยินดีกับความสงบสุขที่ต้องแลกกับการเสียสละของท่านมาได้ และการที่ข้าไม่ได้ปกป้องท่านในฐานะผู้พิทักษ์คือสิ่งที่ข้าไม่สามารถให้อภัยตนเองได้ ไม่ใช่ข้าแต่เป็นพี่สาวของข้าที่ถูกเลือกให้ทำหน้าที่นั้น ลิลลี่คือความสุขในใจของข้าในช่วงเวลาที่มืดมน เธอร่าเริงและอ่อนโยนคล้ายกับนักบวชหญิง แม้จะไม่ได้รับใช้ท่านในฐานะผู้พิทักษ์ แต่อย่างน้อยข้าก็สามารถปกป้องท่านได้ แต่แล้วฝนก็เริ่มตกลงมา เสียงกรีดร้องที่เจ็บปวด ดังมาจากทุกหนทุกแห่ง หัวหน้าผู้พิทักษ์เรียกมันว่าฝนมรณะ ข้าพาลิลลี่ไปยังที่ปลอดภัยและหยิบอาวุธขึ้นมา ตั้งแต่นั้นมาฝนก็ไม่เคยหยุดตกอีกเลย อ๋อ คือน้องลิลลี่เขาดูดซับความทรงจำของผู้พิทักษ์คนนี้ฮะ เดิมทีแล้วอ่ะสองคนเนี้ยน้องลิลลี่กับผู้พิทักษ์คนนี้ฮะเขารู้จักกันแม่ชีผู้พิทักษ์คนนี้เขาก็เลยแบบจริงๆควรจะเป็นคนปกป้องน้องลิลลี่นะ แต่ว่าถูกคำสาปน่าจะโดนถูกคำสาปครอบงำนะฮะ ก็เลยกลายเป็นสภาพแบบนี้นะครับ เดิมทีแล้วน้องเขาอยากจะปกป้องลิลลี่มากกว่านะซีกิตปกป้องนักบวชขาวลิลลี่จากศัตรูในวิหาร แต่การนองเลือดที่ไม่รู้จบทำให้เธอถูกกลืนกินด้วยความบ้าคลั่งนี่ไง จริงด้วย แสดงว่าน้องลิลลี่ก็เป็นนักบวชขาวเหมือนกันนี่ใช่ไหม การกระโดดของผู้พิทักษ์ซีกริตทำให้กระโดดกลางอากาศได้ โอ้ double jump คล้ายๆ double jump งี้เหรอ โอ้จริงด้วย นี่ไงผู้พิทักษ์ซีกริตนะฮะ เนี่ยเหมือนน้องจำได้แล้ว แล้วน้องร้องไห้ด้วยฮะ วิญญาณนี้ได้รับการชำระล้างแล้วล่ะ หลุดพ้นจากคำสาปร้ายแล้ว ใช่น้องเพราะน้องก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ น้องก็เป็นนักบวชขาวเหมือนกันไง นักบวชขาวคือเป็นคนคนเดียวที่เป็นบุคคลคนเดียวที่สามารถชำระคำสาปได้นะฮะ อุ้ยสงสารน้องจัง ในความทรงจำของเธอ เธอเรียกเจ้าว่าลิลลี่ แน่นอนว่านี่คือชื่อของเจ้า หากเจ้าย้อนรอยความทรงจำของผู้ต้องสาปได้ เจ้าอาจจะจำบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวตนของเจ้าเองก็ได้นะ มันอาจจะยากสำหรับเจ้า แต่เจ้ารับมือมันได้ไหม น้องพยักหน้าด้วย คือต้องลุยแล้วฮะ พี่ซีกริต อันนี้เหมือนจะไปข้างหน้าได้นะ อันนี้น่าจะเป็นผ่านด่านไปด่านต่อไปแน่เลย เดี๋ยวก่อนผมต้องกลับไปที่เดิม มันจะมีข้อความที่เราต้องไปอ่านข้างบนนะฮะ อันนี้ เมื่อกี้ภาพตอน flashback มันกระตุกกระตุกด้วย ผมไม่แน่ใจว่าต้องกลับมาอัดใหม่หรือเปล่าอันนี้ คือตรงนี้ผมเล่นถึงแค่ตรงนี้นะฮะ คือหลังจากนี้ผมไม่รู้เรื่องต่อแล้ว <laughs> อันนี้คือวิญญาณคืออะไร อ๋อ เอา skill มาใส่ skill double jump ที่เราได้เมื่อกี้คือ skill ติดตัวเลยใช่ไหม ไม่ต้องใส่ น่าจะใช่ เอ้ยเดี๋ยว มีวิญญาณ2อันแล้ว อ๋อ นี่ไง พี่สาวคนนี้เขายังอยู่กับเราอยู่นะฮะ ลูกประคำสกปรกนะฮะ พลังชีวิตสูงสุดเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ลูกประคำที่สวมใส่โดยผู้พิทักษ์ของนักบวชขาว พวกเขาได้รับการฝึกฝนในห้องใต้ดินของวิหาร และผู้ที่รับเลือกจะกลายเป็นผู้พิทักษ์ของเธอ โอ้ว้าว วิหารขาว โอเค ผมว่าตรงนี้น่าจะมีจุด save นะฮะ นี่ไงจริงด้วย เข้า cutscene เจ้าเป็นอะไรไหม อย่าหักโหมเกินไปล่ะ พักผ่อนกันเถอะ น้องพยักหน้าด้วย โอ้โห แล้วม้านั่งคือแบบโคตรไม่น่านั่งเลยฝนตกอีกต่างหาก อย่างที่คุณอัศวินดำเขาบอกไปนะฮะ ให้น้องเขาพักก่อนอันนี้ โอเคครับผมก็ขอจบไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับกับเกม Ender Lily นะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ อยากให้ผมมาเล่นต่อนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างเลยนะครับ หรือว่าอยากจะ request เกมอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้ใต้ล่างเช่นกันนะครับ อ๋อแล้วก็ฝากเพจ Facebook ไปด้วยแล้วกันนะครับผม เพจมีชื่อโอโยนะครับผม พิมพ์ไปตามชื่อช่องก็ได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ไปว่าแฟนเพจ OSY ก็ได้นะครับ ขึ้นเหมือนกันนะครับ ในนั้นก็จะแชร์เกี่ยวกับคลิปเกมนะครับที่ลงในช่องของเรานะครับ แล้วก็ลงเกี่ยวกับการ์ตูนมีมที่เป็นตัวละครมาสคอตจากช่องนะครับ ใครที่สนใจก็ฝากไปกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับที่เข้ามาดูจนจบนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม